รีวิวชื่นคู เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ด้วย มาให้ดู รีวิวสินค้านอนอ้วน big size ดูดิ เป็นผ้าแบบเนี้ยดีว่า หนาดีอ่ะ ดีหนามากอ่ะ เป็นผ้าแบบหนาหนาที่มันพอดีตัว อืมสวยอ่ะ ได้มาสองชิ้นอ่ะอืมสามร้อยเก้าสิบบาท ดีมากอ่ะ ได้สองชิ้นเลยอยากซื้อเสื้อขาวเลยแต่ว่าเอาไว้ใส่เสื้อเราบ้างดีกว่ากางเกงมันโอเคแล้วนะ ก็โอเคอ่ะดูแบบดูดีแล้วอ่ะเออ กางเกงมันสวยอ่ะ แล้วก็หลักขึ้นมาถึงถึงใต้ราวนมเลยถึงใต้นมใต้ราวนม เออร้านร้านอ้วน big size นะคะรีวิว สีขาว <laughs> เห็นพุงปะ เห็นพุงปะ <laughs> เห็นพุงปะ เออเห็นว่ามันลอยขึ้นมาถึงใต้ราวนมแล้วเว้ย เออดิ สูงมาก เออว่ะดีดีดีแล้วแบบมันไม่หลังเต้าเว้ย คือมันโอเคเลยอ่ะเออได้สองชิ้นเว้ย เอ้ยทำอะไรก็อยู่คุ้มมากคุ้มมากมาก เออ เราไม่รู้ว่าเราลืมถามเขาไงว่าเฮ้ยสองชิ้นสามร้อยเก้าสิบหรือเปล่าแต่ให้มาสองชิ้นเลยแสดงว่าราคาแบบโอเคเลยนะเนี่ย ดูดิ ดูดิแน่นมากเลยอะแถมหรือว่าสองชิ้นสามร้อยเก้าสิบเนี่ย <laughs> ดีว่ะ คือใส่แล้วคุ้มเลยนะเนี่ยผ้าดีมากเลยเธอมันจะเป็นทรงแบบไม่ใช่เดฟมากไงคุณอ้วนใส่เดฟมากใช่ปะมันก็เชิงว่าเดฟคือมันสมส่วนเราไงเราตัวใหญ่อ่ะอืมเราไปหาแบบนี้มันหายากมากเว็บทั่วไปที่เราซื้อนะเราเดี๋ยวเราเอาข้างบนให้ดูมันมันตัวเล็กด้วยไง แต่ว่าเรามันมีแต่ตัวเล็กๆอันนี้มันใหญ่ใหญ่ ใหญ่สมตัวเราด้วยไงเราน้ำหนักร้อยยี่สิบสี่อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลกรัม อืมนี่ก็รับประทานยาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็พยายามจะหาที่ออกกำลังกายแล้วเงี้ยก็แต่ว่าคือมันดูดีเราจะใส่ไปซื้อของซื้อของใช้ในห้างอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเรารู้สึกว่าเราโตแล้วเราน่าจะใส่อะไรที่มันแบบดูดีอ่ะ เออแต่ว่าเราร้อนไงแต่อันนี้มันทำให้เราเนี่ยเดี๋ยวเราจะซักเราซักผ้าเสร็จแล้ว เราจะซักอันนี้ต่อเก็บไว้ใส่แล้วก็เทน้ำยาผ้านุ่มใส่หอมๆ ขอบคุณค่ะสวยมาก <laughs> สวยมากนี่คือที่สำหรับคนอ้วนดูผ้าข้างในดิ เนี่ย ให้ดูยังไงเนี่ย เป็นผ้าแบบเฮ้ย มันตัดแบบเป๊ะนะมันไม่ใช่ของหลุยถ้วยอ่ะเออเลิศอ่ะ